ต้อนรับเทศกาลตรุษจีน วันนี้มีชุดแต่งหล่อๆมาให้ชมอีกหนึ่งคันนะคะบอกเลยว่าคันนี้ลูกค้าได้รับรถไปแล้วนะครับแต่อยากแต่งเพิ่มนะครับบุ๋มก็จัดให้นะครับรอบคันเลยมีแต่งอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับก่อนอื่นนะครับคันนี้นะครับเป็น Everest รุ่นไทเทเนียมตัวขับ4นะครับหรือเรียกว่าตัว bi-turbo นะครับเครื่องยนต์ของเขานะครับอยู่ที่ 2.0 นะครับแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 210 แรงม้านะครับและแรงบิดของเขานะครับขุมพลังมาเต็มอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะครับบอกเลยว่าคันนี้ขับสนุกลุยได้ทุกพื้นที่นะครับราคานะครับอยู่ที่ 1,917,000 บาทนะครับแต่คันนี้ผมจัดโปรให้พิเศษด้วยมีท้ายคลิปนะครับในราคารถพิเศษแล้วก็พร้อมชุดแต่งด้วยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับที่เห็นชุดแต่งหล่อๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวพาไปชมทีละจุดก่อนเลยดีกว่ารุ่นไทเทเนียมนะครับคอนเซ็ปต์ของเขาจะเป็นไทเทเนียมทั้งคันเลยจะเป็นสีโครเมียมทั้งคันเลยแต่คันนี้ออกแนว dark dark ผสมความสปอร์ตเพิ่มยิ่งขึ้นนะครับนี่เลยนะครับที่เด่นเห็นชัดนะครับสีเทาด้านนะครับหรือเรียกว่าสีเทา dark grey ของเรานะครับเป็นผิวสัมผัสแบบด้านนะครับตรงนี้ลูกค้า request เลือกสีเองแล้วก็นำมาให้บุ๋มแต่งเพิ่มเติมนะครับตรงนี้สวยงามมากๆผิวสัมผัสของเขาเนียนเรียบกับตัวรถนะครับไม่มีขรุขระเลยนะครับสังเกตว่าเว้าโนน นูนนะครับตรงนี้ก็สวยงามมากๆไม่มีแบบตำหนิเลยร้านของเรา ติดตั้งให้ดีแน่นอนนะครับ ด้านบนนะครับในรุ่นของไทเทเนียมไม่มีตัวอะคริลิกที่ฝากระโปรงนะครับอันนี้ให้นะครับตัวอะคริลิกคำว่าเอเวอเรสต์ที่ฝากระโปรงด้วยนะครับเป็นสีดำนะครับเหมือนรุ่นสปอร์ตเลยนะครับและที่ขาดไม่ได้นะครับชุดแต่งรอบคันนะครับคันนี้จัดชุดแต่งมาให้นะครับเป็นชุดวิกเตอร์รอบคันนะครับกระจังหน้าของเขานะครับเป็นทรงวิกเตอร์สีดำเงานะครับเพิ่มไฟ LED 3 จุดนะครับตรงนี้นะครับเป็นสีขาวนะครับและเจ้าม้าทองนะครับตรงนี้ลูกค้าสามารถ request ได้ด้วยนะครับว่าเป็นสีขาวหรือว่าจะเป็นสีทองหรือสีแดงสีน้ำเงินได้หมดเลยนะครับแต่คันนี้นะครับจัดสีทองไซส์กลางมานะครับมี3ไซส์นะครับมีไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่นะครับเป็นชุดวิกเตอร์นะครับและตัวตรงนี้เส้นสีตรงนี้ลูกค้าสามารถ request เลือกได้นะครับถ้าไม่อยากได้ก็ไม่เอาก็ได้นะครับแต่อันนี้จัดให้ด้วยนะครับ3สีลูกค้าระบุสีได้ด้วยนะครับและที่ขาดไม่ได้เลยชุดวิกเตอร์ด้านล่างของเรานะครับสวยงามมากๆนะครับมาพร้อมโลโก้วิกเตอร์ด้านล่างนะครับตัดด้วยสีเทาด้านที่เรา wrap นะครับตรงนี้เรา wrap ชุดวิกเตอร์ด้วยนะครับแล้วก็ตัดด้วยสีดำเงาตรงนี้อกด้านล่างนะครับสวยงามมากๆบอกเลยว่าคันนี้แต่งได้ลงตัวนะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านข้างกันดีกว่า มาในส่วนของเรื่องไฟนิดนึงดีกว่า คันนี้นะคะเป็นไฟหน้าแบบออโต้นะคะ มาพร้อม C-clamp ตัว LED ตรงนี้นะครับ สวยๆเลย แล้วก็มาพร้อมไฟ Matrix LED ด้วยนะครับ ข้อดีนะครับของไฟหน้า Matrix LED บอกเลยว่าไฟหน้านี้มีเฉพาะรุ่นท็อปตัวขับ 4 ขึ้นไปเท่านั้นนะครับ ข้อดีคือเวลารถสวนกลับมานะครับ เราวิ่งสวนกันใช่ไหมครับ ไฟตัวนี้จะตก drop ลงนะครับ เพื่อไม่แยงตา ต่อผู้ร่วมทางนะครับ ตรงนี้เป็นไฟหน้าออโต้เปิดปิดอัจฉริยะให้ด้วยนะครับ แล้วก็จับวงเลี้ยวให้ด้วยนะครับ มาถึงไฟตัดหมอกนะครับ ตัวนี้ก็อัจฉริยะเช่นกันนะครับ เป็นแบบ LED นะครับ เปิดปิดอัตโนมัตินะครับ ส่วนด้านข้างของเขานะครับ คิ้วล้อฟันเฟืองสีดำเงานะครับ คันนี้นะครับจะเป็นสีเทาด้านตัดด้วยสีดำเงานะครับ แต่ละจุดได้อย่างลงตัวนะครับ ตัวนี้เป็นทรงวิกเตอร์นะครับ ฟันเฟืองขนาด 3 นิ้วครึ่งถึง 4 นิ้วนะครับล้อแม็กยังคงเดิมนะครับรักษามาตรฐานไว้นะครับ ในของช่วงล่างคันนี้นะครับ มาพร้อมยางกู๊ดเยียร์นะครับล้อแม็กขอบ 20 ของตัว Ford อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ทำให้นิ่มให้นุ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ สเปคโรงงานของเราดีอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ยังไม่แนะนำให้เปลี่ยนนะครับ ให้ลูกค้าขับสนุกสนุกก่อนนะครับ และด้านบนนะครับนี่เลย เราติดมาเพิ่มนะครับ ใกล้เคียงกับสปอตไลท์นะครับ แต่ตรงนี้เรียกว่า cap นะครับ เป็นไฟ LED นะครับ สีส้มนะครับ 4 จุดนะครับ สามารถเปิดปิดได้นะครับ ติดตั้งที่หลังพวงมาลัยนะครับผม สังเกตว่าผิวสัมผัสของเขาดีมากๆนะครับคันนี้ สวยงามเดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันดีกว่า โคมไฟนะคะ อาจจะดูเข้มๆดำๆดุๆหน่อยนะครับทำให้ดูเท่ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น โคมนี้บอกเลยว่าบุ๋มยังแต่งไม่ได้หลายคันนะคะ เพราะว่าราคาค่อนข้างสูง แต่ว่าคุณภาพดีนะครับแล้วก็สวยด้วย เวลาเราปลดล็อกตัวรถนะครับ ไฟก็จะวิ่งเป็น welcome ขึ้นมานะครับ สวยงามเลยเวลาขับปกติจะไม่ติดนะครับ ไม่แยงตาต่อผู้โดยสารนะครับ ในผู้ร่วมทางคันถัดไปนะครับ แต่ว่าถ้าเราแตะเบรกเข้าเกียร์ R ปุ๊บจะมีตัวหนังสือสีแดงขึ้น แล้วก็จะมีไฟเส้นขึ้นตรงนี้สีแดงนะครับ สวยงามมาก เดี๋ยวจะแนบคลิปไว้เพิ่มเติมให้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยจะมีเส้นข้างบนตรงนี้จะแปะหน้าเข้าไป แต่อันนี้เราเปลี่ยนทั้งโคมทั้งเบ้าของตัวคาดไฟท้ายเลย สวยงามได้อย่างลงตัวนะครับ แล้วก็กันชนท้ายตรงนี้เป็นสีดำสีเทาด้านนะครับ ตัดด้วยสีดำเงานะครับ สวยงามรับกับตัวกันชนด้านหน้า แล้วก็ในส่วนของตัวรถด้วยนะครับ คันนี้นะคะบอกเลยว่าเราสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะครับ เชื่อมต่อแอป Ford นะครับแอป Ford คืออะไรนะครับ เป็นตัวแอปหนึ่งที่เชื่อมกับตัวรถนะครับ สามารถสตาร์ทรถผ่านโทรศัพท์มือถือได้ ดับเครื่องได้ ดูพิกัดหารถได้ แล้วก็นัดหมายศูนย์บริการได้นะครับ บอกเลยว่าครอบคลุมมากๆ และที่สำคัญนะครับ ดูอัตราน้ำมันที่เหลือในถัง แล้วก็ตัว AdBlue ที่ยังเหลือในถังได้ด้วยนะครับ เพื่อความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็มีแอปควบคุมตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับ และในส่วนของโปรโมชั่นรถใหม่นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ เฉพาะเดือนกุมภานี้เท่านั้นนะครับ บอกเลยว่าราคารถเราให้พิเศษแน่นอนนะครับ จากปกตินะครับอยู่ที่ 1,917,000 นะครับบุ๋มจัดให้นะครับเหลือเพียง 1,859,000 เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้ชุดแต่งหล่อๆแบบนี้มาคุยกันหลังไมค์ได้นะครับ เพราะว่าบุ๋มก็มีโปรโมชั่นฟรีชุดแต่งให้ด้วย ชุดแต่งมีอะไรบ้างนะครับ เหมือนคันนี้เลย จะเป็นชุดวิกเตอร์รอบคัน แล้วก็จะเป็นตัว wrap และฟิล์มลูกค้าสามารถเลือกฟิล์มได้ด้วยว่าจะเป็นฟิล์มด้านฟิล์มใสก็ได้ หรือจะเป็นสีตัวรถก็ได้ แล้วเปลี่ยนสีตัวรถไปเลยก็ได้เช่นกันบอกเลยว่าโปรอันนี้ว้าวมากๆ ในส่วนของของแถมตรงนี้นะคะที่บุ๋มจัดให้พิเศษสำหรับต้อนรับเดือนแห่งความรักหรือในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้นะครับอย่าพลาดโอกาสดีๆนะครับ สามารถนัด test drive กันก่อนได้นะครับที่โชว์รูมฟอร์ดราชพฤกษ์ Rama5 นะครับแต่ถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลใจนะครับ เรามีเจ้าที่วิเคราะห์สินเชื่อนะครับ ที่จะบริการถึงหน้าบ้าน ลูกค้าสามารถนัดหมายได้นะครับ ไม่มีค่าดำเนินการนะครับ บริการส่งรถฟรีถึงที่นะครับ ไม่มีค่าดำเนินการอีกเช่นกันนะครับ แต่ถ้าใครพลาดคลิปนี้ไปนะครับ มาเห็นคลิปย้อนหลังนะครับ สามารถแคปหน้าจอตัวคลิปนะครับ แล้วก็มาคุยรายละเอียดกันได้นะครับ บุ๋มก็ยังจัดพิเศษให้นะครับสำหรับลูกค้าคนสำคัญนะครับ ในช่วงเทศกาลปีใหม่แล้วก็จะถึงเทศกาลตรุษจีนนี้นะครับ ก็ขอให้ลูกค้าร่ำรวยเฮงๆนะครับ รับรถฟอร์ดไปก็ขอให้ขับขี่ปลอดภัยตลอดการเดินทางนะครับ และสำหรับใครที่ลังเลรถฟอร์ดอยู่ ขอแค่เปิดใจมา test drive กันก่อนได้นะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ 0928835986 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบุ๋มขายฟอร์ด Official ด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ